สมมติถ้าเกิดมีคนมาซื้อแฟรนไชส์เธอจะขายไหม ไม่แนะนำให้เธอทำแฟรนไชส์นะเพราะมันจะเละ อารมณ์ของของน้องเนี่ยอนาคตอะพอๆกับ อันนี้พูดให้ขำๆไปก่อนนะพอๆกับ โตขนาดนั้นนะเธอแบรนด์ที่ทำให้ดีนะแบรนด์ชื่อเธอที่เธอทำมาถือว่าโอเค ขาเป็นหนึ่งอยากรู้ อี พี นี้คุณเราจะมาเจอกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป หกคุณขาทำไมอ่ะเดียนอยากรู้จังเลยว่าทำไมต้องมีคำว่าป หกคุณขาลองไขปริศนาได้รู้แต่ที่ฉันทราบมาคือหลายคนบอกว่าร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเขาอร่อยอร่อยคุณขาเราเลยมาบุกมาถึงที่เพื่อมาสัมภาษณ์ว่าทำไมต้องเป็นไก่มะระป หกค่ะเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของร้านกันเลยค่ะคุณขามาเลยและตอนนี้นะคะคุณขาอาจารย์ก็มาถึงหน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะคะคุณนี่คือฝั่งร้านค่ะที่หันหน้าเข้าตัวร้านขวาไฟซ้ายน้ำฝั่งขวาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเตาต่างๆอันนี้ถือว่าดีมากๆคุณขาแล้วก็น้องเจ้าของร้านสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งคู่เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราหาโต๊ะนั่งคุยกันดีไหมอาจารย์อยากรู้ว่าทำไมที่มาของไก่มะระทำไมต้องเป็นป หกคุณขาค่ะและตอนนี้นะคะอาจารย์มาอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป หกทับสองนะคุณขาซึ่งต้องบอกว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นกระแสที่เขาบอกอร่อยมากๆโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ที่มาเป็นอย่างไรวันนี้เราเจอน้องเพื่อมาขอสัมภาษณ์ชื่อน้องอะไรกันบ้างคะคุณขาสวัสดีค่ะน้องอะไรเอ่ย
ป้ายค่ะ
น้องฝ้าย
แม็กครับ
น้องแม็กนะคะเชื่อเถอะค่ะทั้งคู่เนี่ยสามีภรรยาแน่นอนจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป หกทับสองมาจากอะไรคุณขา
ที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วค่ะอาจารย์
อ่า
ก็เลยมาเปิดค่ะ
ค่ะทั้งคู่เนี่ยเดิมทำอาชีพอะไรเราถึงมาเปิดในส่วนของร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ
ทำงานโรงงานค่ะ
ทำโรงงานเหมือนกันครับ
ทั้งคู่ จุดเปลี่ยนคืออะไรอ่ะในเมื่อเราทำงานโรงงานแล้วก็อยู่ดีเราก็เอ๊ะเราอยากจะออกมาทำก๋วยเตี๋ยวแล้วหรือว่าทำไมถึงเรามีแรงบันดาลใจในการทำตรงนี้เพราะอะไรคะ
ทำงานโรงงานมาตั้งสิบสองปีแล้วอะค่ะอาจารย์ แล้วทีเนี้ย รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายในในบ้านมันเพิ่มขึ้นลูกก็โตขึ้น
ค่ะ
ก็เลยอยากจะหาอาชีพ ทำที่ว่าเออเมื่อเราแก่ตัวไปเราจะได้มีอาชีพเป็นติดตัวถ้าเราทำงานโรงงานเราแก่ตัวไปเราก็ไม่มีอาชีพอะค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องเนี่ยคิดคนเดียวไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
แล้วฝั่งสามีเห็นด้วยไหมกับการเปิดร้านในครั้งนั้นที่จะออกจากงานเนี่ย
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยครับ
มีแผนสำรองไหมในกรณีถ้าเกิดอ่ะสมมติว่า คือคนเราเนี่ยมันมีมันมีทั้งดีและไม่ดีถ้าเกิดในกรณีมาเปิดแล้วมันเกิดแบบไม่ดีขึ้นระวางแผนสำรองไว้ว่าไงบ้าง
ตอนนั้นยังไม่มีเลยค่ะ คิดว่ามาเปิดอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะอาจารย์
โอเคซึ่งคุณขาต้องบอกนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่า ที่เห็นน้องเขาเนาะคือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่อาจารย์ไปดูบ้านให้น้องเขาแล้วเราแค่มีความรู้สึกว่าทำไมน้องสองคนเป็นนักสู้อ่ะเป็นคนสู้แล้วก็ใดๆก็ตามตอนแรกน้องเขาบอกว่าอาจารย์ขาคือถ้ามีโอกาสเนี่ยลองมาดูร้านก๋วยเตี๋ยวให้หนูด้วยได้ไหมเนาะขออนุญาตนะเราจินตนาการว่าร้านเนี่ยน่าจะประมาณสักล็อกหนึ่งหรือสองล็อกหาคุณขาท่านผู้ชมขาพอมาถึงปั๊บเนี่ยร้านเขาใหญ่โตมากคุณติดในส่วนของถนนใหญ่คุณขาแล้วต้องบอกว่าคนแน่นร้านค่ะที่คุยกับน้องเขาเนี่ยเขาบอกช่วงประมาณสักใกล้ๆเที่ยงเนี่ยคนจะเต็มร้านค่ะเดียนเคยบอกหลายคนแล้วฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อยร้านนี้ไม่ธรรมดาคุณขาจุดเด่นของร้านนี้คืออะไรคะคุณ
ก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยค่ะ แล้วก็เป็นน้ำซุปค่ะ
เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อย
ค่ะ เป็นไก่เหนียวอะค่ะ
เป็นไก่เหนียวด้วย
ค่ะ ไก่เราจะไม่เหมือนของก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อื่นอะค่ะ
ฮะ โอเคคุณขาร้านเนี่ยเสน่ห์ก็คือไก่เนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะที่น้องเขาบอกแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยลองมาได้มาสัมผัสในส่วนของความอร่อยของที่นี่แล้วใกล้ๆเนี่ยค่ะคุณขาจะมีข้าวมันไก่ใช่ไหมคุณจะเปิดร้านข้าวมันไก่เพิ่มในร้านนี้นะคะคุณขาคุณฝากร้านหน่อยสิคะว่าร้านคุณอยู่ที่ไหนมายังไงสั่งแกร็บได้ไหมไลน์แมนได้ไหมฝากร้านหน่อยค่ะ
ร้านอยู่ลำลูกกาคลองสี่นะคะ ซอยไสวประชาราษฎร์ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ตั้งอยู่ติดถนนเลยนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ปหกทับสอง ค่ะ สามารถสั่งไลน์แมนได้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ปหกทับสอง ค่ะ
โอเคคุณขามีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อเข้ามาไม่ถูกเบอร์อะไรคะ
เบอร์โทรค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า หกหกหกห้า ค่ะ
โอเคค่ะคุณขามาถึงไฮไลท์ที่ต้องไม่ถามไม่ได้ตั้งแต่อาจารย์โปรยมาลงจากรถมาสิ่งหนึ่งที่รู้สึกที่ถามตัวเองมาโดยตลอดว่าฉันต้องรู้ให้ได้ทำไมเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป หกทับสอง
เอ่อ เจ้าของสูตรอะค่ะ พี่ชายแล้วก็น้า จบ ปหก ค่ะ
อ่า
เขาคิดค้นสูตร เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวไก่นี้มาค่ะ ที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้ทับสองมาจากสาขาสองค่ะ
สาขาสองคุณขาเข้าใจแล้วค่ะต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่น้องเขาเล่าคือพี่ชายเนี่ยจบแค่ป หก แต่พยายามจะทำให้ทุกคนเห็นว่าวันนี้เราสำเร็จกับการลงมือทำกับความมานะตนกับเรื่องราวต่างๆจนมามีวันนี้นี่คือสาขาสองในอนาคตคุณเชื่อไหมคะจะมีสาม สี่ ห้า หกเพราะความอร่อยยังคงอยู่คุณวันนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่ได้ชมรายการหรือได้ชมตอนนี้อยู่ก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะตามคอนแทคที่น้องเขาได้แจ้งไว้ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย